สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ก็ออกไปวิ่งเหมือนเดิมนะคะ นะ ก็วิ่งติดต่อกัน วันนี้เป็นวันที่สามของอาทิตย์นี้นะคะ ก็ไปเลยค่ะ
ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะ ต้องออกมาเช้าเลยวันนี้มาแยกขยะอ่ะ เนี่ยสามีนะคะ ซื้อของมานะคะ เขาไม่มีเวลามาทิ้ง เราก็ต้องมาแยกทิ้งให้เขานะคะ เพราะว่ามันรกบ้านนะ ที่บ้านเต็มไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆนะคะ กล่องอะไรที่เขาซื้อมานะ ยังเช้าอยู่นะคะ ตอนนี้ อันนี้คือกล่องนะคะ พวกกล่องกระดาษทั้งหมดนะ หนังสือหนังหาเก่าๆอะไรแบบคือสิ่งที่บรรจุอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างนะ ที่บรรจุอาหารนะคะ แผ่นพลาสติกอะไรก็แล้วแต่นะนะคะ กล่องที่ใช้สำหรับอาหาร พวกกล่องอาหาร พวกเอ่อกระป๋องกระเป๋งนะคะอ่าอ่านี่ก็ขวดนะคะ แก้วทุกอย่างนะ แต่แก้วแตกไม่เอานะคะ ไปค่ะ ไปกันเลย เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ออกวิ่งทางนี้นะคะ ทางโบสถ์นะ เอาทิ้ง เอาขยะมาทิ้งด้วยนะคะ ว่าจะไม่บ่นแล้วนะ ขยะก็เป็นขยะที่มาจากร้านบนภูเขาค่ะ จริงๆที่บนภูเขามีที่ทิ้งเยอะ สามีก็ยังขนมาทิ้งที่บ้านนะ เราเห็นแล้วเราไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ ก็เลยเอามาทิ้ง ตอนแรกต้อมนึกว่าเป็นขยะที่อยู่ที่บ้าน เป็นกล่องที่เขาซื้ออะไรมา แล้วเขาเอาของออกแล้ว เหลือกล่องเปล่าอะไรแบบนี้ ที่ไหนได้เป็นขยะค่ะ เนี่ยเด็ก เด็กที่เนี่ยเขาทำงานคือไม่ใช่หน้าที่เขาเขาไม่ทำนะคะ ทั้งที่จริงอ่ะ ไม่รู้นะ นะคะ ต้องทำงาน เราทำงานอยู่ในร้านอาหารนะ ที่บ้านพักคนชราเราทิ้งนะคะ ขยะเนี่ย ทำงานเสร็จเราก็เอาขยะมาทิ้งด้วยนะ ที่ร้านก็น่า ที่ร้านอ่ะ เขาทำงานที่ร้านใช่ไหมคะ ขยะมันก็น่าจะทิ้งด้วย นี่เราเป็นเจ้าของร้านต้องนำขยะมาทิ้งเอง ทุกปีค่ะ จะเป็นแบบนี้ แล้วขยะเยอะไปหมดเลยเมื่อกี้ ปนกันทั้งพลาสติกทั้งอะไร ต้องใส่ถุงมือต้องก็นะ แยกได้นะคะ ถ้าไม่มีถุงมือเนี่ยต้องไม่ทำเลยเมื่อกี้ เพราะไม่รู้ เราถามเขาว่าเป็นขยะอะไร เขาบอกเป็นขยะที่แบบเหมือนพวก เอ่อ กล่องใส่อาหารเหมือนพวกพลาสติกอะไรเงี้ยที่เราถามเขาอะ แต่ข้างในมันไม่ใช่เลย มันปนกันไปหมดนะ ทั้งขยะที่เน่า ทั้งขยะอะไรเน่าก็หมายถึงว่าอาหารซื้อมาไม่กินแล้วเน่าอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็ต้องใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงดำถุงอะไรปิดปากถุงอะไรแบบเนี้ย เมื่อกี้ต้อมก็ทิ้งไปทั้งถุงเลยคงไม่เป็นไร เพราะว่าอันนี้เป็นถุงที่เขาเอามาจากไหนไม่รู้นะคะ แล้วเขาก็ใช้สำหรับเป็นถุงแบบเหมือนกับว่าอะไรอะ เป็นเหมือนกับขยะอะค่ะ ข้างในนะ มันปนกันพูดง่ายๆ ก็เลยต้องทิ้งเป็นขยะเน่าไปนะคะ เดี๋ยวต้อม ต้อมใช้คำว่าเน่านะ คือขยะที่มีกลิ่นมีอะไร เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เมื่อกี้น่าจะถ่ายแล้วแหละนะคะ บรรยากาศก็ดีค่ะ เนี่ย หลุมฝังศพก็อยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> ส่วนมาก ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยหลุมฝังศพก็อยู่ในหมู่บ้านละค่ะบางหมู่บ้านอยู่ในหมู่บ้านเลยนะคะ แค่จะไว้ท้ายหรือใกล้ๆ กับ เนี่ยบรรยากาศไร่สวนอะไรก็ว่าไปคือไม่น่ากลัวอีกหมู่บ้านหนึ่งยิ่งอยู่ในหมู่บ้านเลยค่ะเลโทเวที่ต้องไปจ่ายตลาด อยู่ในหมู่บ้านเลยค่ะ ไปค่ะนะ มัวแต่พูดนะก็จะไม่ได้ไม่ได้วิ่งพูดง่ายๆขอวิ่งก่อนนะคะ นะ เมื่อวานต้องก็มีวิดีโอนะคะ เดี๋ยว วิ่งไปอีกจนถึงเกือบถึงหมู่บ้านลูบาเมื่อวานนะคะ วิ่งไกลมากพูดง่ายๆคือวิ่งเปลี่ยน คือเพิ่มเส้นทางไปไม่ใช่เปลี่ยนเส้นทาง วิ่งเส้นทางเดิมแต่ว่าเพิ่มขึ้นนะคะ ไกลไกลกว่าเดิมพูดง่ายๆนะ ไปค่ะนะบรรยากาศก็อย่างนี้เลยเช้าๆ วันนี้เสร็จแล้วนะคะ วิ่งแค่สามกิโลนะคะเมื่อวานต้องวิ่งสามกิโลกว่าเนาะแล้วก็เดินอีกสามกิโลกว่าๆนะคะเกือบ เจ็ดกิโลนะเมื่อวานไปถึงลูบานะคะเดี๋ยวจะลง วิดีโอนะคะ เพื่อเป็น record ของต้อมด้วยนะนะคะแล้วก็ ก็ วิดีโอของต้อมก็จะมีแบบนี้แล้วนะคะเพราะว่ากิจกรรมเรามีอย่างนี้เลยตอนหน้าร้อนนะ เดี๋ยวจะเดินไปเอา รถนะคะเพราะว่ารถจอดอยู่ที่ ข้างๆขยะนู่น <laughs> ข้างที่ไปทิ้งขยะนะคะข้างโบสถ์นู่น นะ ก็จะเดินกลับนะคะ จริงๆต้องวิ่งกลับมันก็จะได้สี่กิโลนะวันนี้แต่ว่า ต้อมอยากดูสถิติของเราว่าเราทำความเร็วนะสามกิโลกี่นาทีนะคะนะ เพราะต้อมอยากจะเพิ่มเป็นห้ากิโลนะ ให้มันห้ากิโลเนาะ มีโอกาสก็อยาก อยากวิ่งนะคะอยากไปวิ่งแข่งกับเขาด้วยนะ <laughs> อายุขนาดนี้เลยแต่ต้อมก็เห็นหลายๆคนนะคะตอนนี้เราสนใจกิจกรรมอะไรเราเข้าไปในกลุ่ม ในกลุ่มเฟซค่ะที่ต้อมไปนะ ก็ เป็นกลุ่มวิ่งนะคะเพราะว่าเราอยากได้แรงบันดาลใจนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนิสัยที่ดีนะคะที่เรายังคงทนทำมานะมันไม่ใช่ใช้คำว่าทนแล้วตอนนี้คือเวลาไม่ได้ออกมาวิ่งเนี่ยมัน ตะหงิดตะหงิดนะ นะคะ มันเหมือนว่าเราไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับตัวเองเลยอะไรแบบนี้ค่ะนะ ส่วนงานไม่ต้องพูดถึงนะคะงานมันเหมือนเป็นชีวิตไปแล้วเราต้องทำเนาะ นะคะ เพราะก็เป็นงานที่เราอยากทำไม่อยากใช้เวลาว่างให้เฉย นะคะ ดูค่ะเห็นฝูง แกะไหมฝูงแพะฝูงแกะไหม อยู่นู่นค่ะนะ นู่นมันนอนนะคะนอน มีไม่กี่ตัวเองกำลังกินหญ้านะเมื่อวานมันนอนตรงเนี้ย แต่ต้องไม่ได้ถ่ายนะคะเมื่อวานไม่ได้ถ่ายแถวนี้ คือวิ่งไปทั่วเลยค่ะตอนนี้นะ วิ่งไปทั่ว เก็บสถิตินะคะ พยายามจะออกจากสามกิโลตอนนี้ออกไป เกินสามกิโลแล้วค่ะแต่ต้อมเนี่ย ไม่ค่อยแต่ว่านาฬิกาต้อมตั้งไว้คือสามกิโลนะคะ เนี่ยค่ะคือ แบบเนี้ยดอกแบบเนี้ยดอกหญ้าแบบเนี้ยนะคะไม่เรียกว่าว่าดอกนะหญ้าแบบเนี้ยค่ะที่ลูกสาวต้อมแพ้นะคือแพ้มากอดอกแบบเนี้ยมันจะไม่มีบนภูเขานะคะก็แปลกนะเขาขึ้นภูเขาบอกหมอบอกว่าขึ้นได้เลยนะคะไม่มีปัญหาสำหรับเขานะ ต้องถ่ายแบบ ซูมนิดนึงค่ะเมื่อกี้นะตั้งแต่แพะแกะมานุ่นถ่ายแบบซูมมันเลยใหญ่ไปนิดนึง กลับมาปกติแล้ว นั่นแหละลูกสาวต้อมนะก็คือแพ้แบบนี้แล้วต้องกินยานะ บางทีปนไปด้วยยาพาราแล้วก็มียาแก้แพ้ไม่รู้หมอให้ยาอะไรนะต้องเปลี่ยนยาแทบทุกปีนะคะเพราะว่าถ้าร่างกายมันชินแล้วอ่ะ มันก็ต้านไม่ได้นะคือเวลาเขาแพ้มาเขาแพ้เยอะมากเลยนะคะแพ้เยอะมาก นะ คือ ที่นี่อ่ะถ้าเราเอาไม่อยู่ถึงอาการ ถึงกับ มีผลกับชีวิตเลยทีเดียวนะต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะคะบางคนนะ ต้องเตือนให้เขา นะ ไม่ว่าจะใส่ผ้า อะไรนะ ผ้าปิดจมูก อะไรเขาเรียกว่า หน้ากากปิดจมูกสิเขาเรียกว่าหน้ากากปิดจมูกเนาะ แล้วก็ อะไรแบบนี้ค่ะต้องให้เขา เอ่อใส่อย่างนี้เป็นประจำเลยนะ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะ แพ้หนักเลยนะคะ ตาบวมหนังตาแบบปิดอะไรแบบนี้ค่ะเคยแพ้เนี่ยเขามานั่งเล่นกับเพื่อนเนี่ยค่ะตรงนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้มันจะเป็นลานสเก็ตนะคะลานสเก็ต อ่า ไม่ใช่ลานน้ำแข็งสเก็ตนะลานสเก็ตค่ะนะเขาทำไว้ให้เด็กแล้วก็เขาก็มาเล่นกับเพื่อนแล้วก็ แทบจะเดินไม่ไหวพวกต้อมต้องมารับอ่ะอืมมีปีหนึ่ง นะคะก็สงสารเขาเหมือนกันนะ ยอมรับว่าสงสารนะคะ แต่ต้อมเจ็บป่วยอะไรต้อมไม่ค่อยใช้ยานะต้อม จะว่าไม่ชอบก็ก็ได้นะคะไม่ใช้ค่ะนะ ยาพาราก็เคยใช้ตอนเรา ปวดเมนนะพูดพูดง่ายตอนเราเป็น เป็นวัยรุ่นอะเราจะปวดเมนเนาะอืมนั่นแหละ เคยกินนะคะแต่ตอนนี้ต้องไม่กินนะคะ นะ เนี่ยค่ะเดินกลับทางเดิมนะคะก็จะ <laughs> หลุมฝังศพ <laughs> ผ่านไปเอารถนะคะ ก็เป็นเพื่อนกัน <laughs> เป็นเพื่อนกันก็หมายถึงว่าไม่น่ากลัวนะไม่เหมือนป่าช้าบ้านเรานะ จำได้สมัยเด็กๆอะ นา ผ่านนายายเนี่ยโอ้โห เป็นป่าช้าค่ะสมัยก่อนเนาะบ้านเราเขาจะ สมัยก่อนถ้าต้อมจำไม่ผิดนะเล็กๆเขาเผาไม่ได้วัดนะคะเผาเผาที่ป่านะนานแล้วค่ะนานแล้วตั้งแต่ต้อมเด็กๆนู่นนี่ต้อมห้าสิบห้าแล้วคิดดูอะนะ หลังๆมา เขาจะมีเผาที่วัดใช่ไหมคะสมัยก่อนถ้าต้อมจำไม่ผิดก็มีฝังในป่าช้าก็มีนะ เวลาเราผ่านป่าช้าพูดง่ายๆก็ ก็วิ่งอะ <laughs> วิ่งจำได้เลยว่า <laughs> วิ่งแข่งกันกับพวกญาติๆเนี่ยค่ะ แทบตายพูดง่ายๆวิ่งจนจะหายใจไม่ทันอะกลัวนะคะ ที่นี่เดินเฉยนี่ค่ะ นี่ค่ะมันมีเห็นไหมมันมีโรงเรียนสอนขี่ม้าเห็นไหมคะ ม้าที่นี่แพงมากเด็กเอาหญ้าเอาม้าประจำตัว พูดถึงก็คงจะเป็นม้าที่เขาขี่แหละมากินหญ้าเห็นไหมหญ้ามันเขียว นะ ไปค่ะไปเล่าอะไรที่รถให้ฟังแล้วก็จะปิดวิดีโอนะคะ ก็ต่อนะคะนะ ร้อนต้องเปิดกระจกออก นะคะ ก็จะพูดถึงการ ไม่ชอบยานะคะไม่ชอบใช้ยานะ นะคะ พูดเลยว่า ตั้งแต่ต้อมมาอยู่ที่เนี่ยต้อมก็ไม่ค่อยอยากไปหาหมอนะหมอคนแรกเนี่ยเป็นหมอ ในหมู่บ้านแรกๆเลยที่ต้อมมาอยู่เนาะก็เป็นหมอประจำตัวลูกชายที่ต้อมพามาด้วยเนาะนะคะแล้วก็เป็นหมอประจำตัวต้อมเป็นทั้งครอบครัวเลยนะคะก็เขาก็ดี พอเปลี่ยนหมอเนี่ยรู้สึกว่า เราไม่ค่อยถูก <laughs> ไม่ค่อยถูกใจนะคะเขาก็คงไม่ค่อยถูกใจเรานะบางทีบางทีก็แบบใช้คำพูดอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งเรา ไม่ค่อยชอบนะคะอืม บางคนก็แบบเวลาบอกยาเราหรือบอกอาการโรคหรืออะไรที่เขาที่ ที่แบบว่า ชื่อมันไม่คุ้นนะนะภาษาหมอเขาก็จะเหมือนกับว่าเอออันนี้เธอ เธอไม่รู้จักหรออะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้เราแบบโอ้ ไม่อยากมีหมอนะคะถึงจะมีหมอประจำตัวต้องไม่เคยไป พูดเลยค่ะ ตั้งแต่ห้าสิบห้าปีนะคะห้าสิบปีแล้วก็จะเริ่มมี ต้องไม่รู้ว่าเขาเริ่มตอนไหนแต่ทุกปีเนี่ยจะต้องไปตรวจภายในค่ะนะแล้วทุกปีก็ต้องไปตรวจมะเร็งเต้านมนะคะตอนนี้มีมาเพิ่มนะเป็นมะเร็งเนี่ยลำไส้อะไรของเขาเนี่ย ตรวจคือผ่านอุจจาระค่ะอันนี้ขอโทษนะคะถ้าใครกำลังกินอะไรคือมีตรวจแบบนี้ด้วยตอนนี้สามตรวจเลย แต่เป็นมะเร็งทั้งนั้นเกี่ยวกับมะเร็งทั้งนั้นต้องบอกต้องพูดกับสามีว่าต้องไม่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 ไปนะต้องต้องอ่าส่งไปเฉพาะอุจจาระนะคะก็ไม่มีอะไรปกตินะคะ เต้านมเนี่ยต้องเคยไปตรวจสองครั้ง มีสองปีละเนี่ยปีที่สองต้อมก็ไม่ไปนะคะ นะคะเอ่อเพราะว่าต้อม มั่นใจว่าเราไม่เป็นค่ะนะพูดเลย คิดอะไรได้อย่างนั้นค่ะเชื่อไหมว่าถ้าเราเชื่อนะคะ เราก็จะเป็นในสิ่งที่เราเชื่อนั่นแหละต้อมก็คิดอย่างนั้นแล้วต้อมก็ไม่ค่อยจะ สมัยก่อนน่ะต้อมใช้ยานะคะเพราะว่าเราไม่ได้อะไรมากเราก็ใช้นะคะใช้แค่พารา พอตอนนี้เราไม่ไม่ค่อยใช้ค่ะไม่ค่อยใช้เป็นอะไรต้อมก็จะรักษานะคะเองนะยอมรับว่าอย่างที่อย่างต้อมนะขอพูดเป็นภาษาอีสานนะแขนลอยนะ จับอีหยังกับบัไดเสียตกของน้ำตกของน้ำไปเล่น ไปเล่นสกี รองเท้าสปีสกีมันมื่นก็เลยตก มือก็ไปคว้าอิหยังไว้บ่จักมันบัดนี้เฮาบ่รักษาบัดนี้ บ่อยากไปหาหมอ เพราะว่าเปลี่ยนหมอ หมอคนเก่าเนี่ยอยากไปอยู่บัดนี้พอเปลี่ยนหมอใหม่ๆเนี่ยก็บ่อยากไป เวลาเฮาซื้อยาอิหยังมาเฮาไปปรึกษาจั่งซี้ค่ะเขาจะเว้าแบบเหมือนกับว่าเออเธอบ่รู้บ่อิหยังจั่งซี้เป็นหยังคือเธอคือใช้จั่งซี้ แต่ก่อนเฮามาใหม่ๆเฮาอยาก อ่าร้านขายยาอยู่นี่เขามีเครื่องสำอางเนาะค่ะ มีอาหารเสริมเสียเฮาก็อยากลองใช้เบิ่งเฮาก็ไปซื้อมา เป็นหยังคือต้องกินจั่งซี้นะคะ แล้วเฮาก็แบบ อืม บางคนนะหน้าตาก็ออกจั่งซี้ค่ะเฮาก็เลย บ่อยากไป ตอนนั้นแขนลอยบ่ไปค่ะบัดนี้มันเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นใช้คำว่าแขนลอยเลยเพราะว่าเวลาบีบเนาะบีบผ้าบีบหยังเพราะเพราะเพราะแต่ก่อนน่ะต้องทำงาน อ่า เป็นแม่บ้านค่ะนะเป็นแม่บ้านก็คือเป็นแม่บ้านในโรงเรียนนะคะ อ่าเราก็โอ้ยเฮ็ดหลายอย่างค่ะในโรงเรียนเนาะถ้าโรงเรียนน่ะ มัธยมต้องเฮ็ดเป็นนั่นอิหยังนะอยู่โรงอาหารค่ะอยู่ในปล่อง เอ่ออยู่ในเครื่องล้างจานเขาน่ะบ่ได้อยู่ตัวบ่บ่ได้เอาตัวของเข้าไปในเครื่องเลยค่ะหมายถึงเฮา ล้างจานให้เขานะใส่เครื่องจังซี้ค่ะนะหลังจากนั้นเฮ็ดเสร็จก็ กวาดถูโรงอาหารว่าง่ายๆเฮ็ดหลายอย่างนั่นแหละค่ะมันก็ต้องบิดผ้าบิดหยังเสียปรากฏว่าบิดผ้าบ่ได้มือหล่นหล่นจากมือก็เลย ก็เลยต้องมาเฮ็ดโยคะเองนะคะเล่นโยคะบ่จักกี่เดือนหายค่ะตอนนี้หายแล้วนะคะหายแล้ว นะคะ หายแล้วเราก็ บัดนี้แฮ่งต้องมานั่งสมาธิเนาะก็ไปทางนี้เลยค่ะตอนนี้นะก็ นั่งสมาธิมื้อนี้บ่ได้นั่งค่ะมื้อนี้อ่าตื่นสาย บ่แม่นว่าตื่นสายค่ะตื่นสายค่ะมื้อวานนี้เฮ็ดบาร์บีคิวต้อมบ่ค่อยอยาก นั่นแล้วตอนเนี้ยนะคะเพราะว่า ความที่ว่าเราหวงแหนเวลาของเราอะของเราอะค่ะตอนเนี้ย กิจกรรมที่ต้องเฮ็ดเฮ็ดแล้วมีความสุขนะคือการนั่งสมาธิแล้วก็ แล่นค่ะออกกำลังกายนะก็คือแล่นนั่นเองนะ มันได้เหงื่อค่ะเห็นบ่แล่น มื้อนี้เฮ็ดเวลาดีค่ะนะสามกิโลยี่สิบห้านาทีนะกว่าๆเดี๋ยวต้องจะโพสต์ลงไปในวิดีโอให้เบิ่งนั่นแหละค่ะก็รู้สึกดีนะนะ อ่ะเราเว้าต่อว่าเฮาก็เลยพอเฮาบ่อยากไปหาหมอเฮาก็เลยบ่อยากใส่ยาพอแฮ่งมานั่งสมาธิแฮ่งเข้ามาทางด้านจิตวิญญาณอีหยังแบบนี้แฮ่งไปเลยบัดนี้ตอนเข้าไปก็คือเชื่อพวกนี้ค่ะเชื่อเรื่องพวกนี้ เชื่อว่าร่างกายเฮาน่ะมันรักษาตัวเองได้ต้อมก็เริ่มเฮ็ดโยคะบ่จักกี่กี่เดือนมือต้อมก็หายเป็นปกติค่ะตอนนี้เป็นปกติเลยนะคะ นะคะ บัดนี้โอ้ยหลายอย่างเลยที่ต้อมที่ที่ต้อม อันนี้ก็คือใส่โยคะนะคะ แล้วก็เวลาเป็นหยังเนี่ยต้อมคิดว่าละตอนเนี้ยแฮ่งเฮามานั่งสมาธิเฮาสามารถที่แบบว่า เอ่ เหมือนกับว่า รักษาเจ้าของนะคะนะก็ยังบ่ถึงขั้นขนาดนั้นนะคะยังบ่ถึงหมายถึงว่าเฮายังบ่ได้มีโรคภัยหยังเยอะแยะนะ อ่าบอกก่อนเลยนะคะต่อมเนี่ยเป็นอ่าความดันนะคะ ในวัยห้าสิบห้าเนี่ยต่อมตรวจพบความดันนะแต่ก่อนอาจจะบ่ได้บอกทุกคนนะ อ่า อันเนี้ยมันอ่าเฮ็ดให้ต่อมหันกลับมาอ่า หมายถึงออกกำลังกายนะคะเพื่อให้ร่างกายเฮาแข็งแรงพอที่จะทนทานต้อมบ่ได้ใส่ยานะคะความดัน ไม่ได้ใส่ อ่าต้อมไป ไป กลับไปเมืองไทยเดือนประมาณเดือนมกรานะคะ รู้สึกเว้าคล่องนะเว้าอีสานเนี่ยเว้าลาวเนี่ยนะมันเป็นภาษาบ้านเฮาอะบ้านเป็นภาษาเฮาเนี่ยตั้งแต่เกิดเขาเว้าลาวจนจบเลยนะเหมือนว่ากลับมาไทยแล้วนะคะก็ ต้อมก็ไปหาหมอเขาว่าโอ้ยเป็นความดันนะ เป็นความดันเด้อพี่ว่าซั่นนางพยาบาลตรวจให้ต้อมว่า มาค่ะค่ะเป็นความดันหูอยู่ค่ะเพราะว่าเฮาวัดเองนะคะอยู่ฝรั่งเศสมีเครื่องวัดอยู่บ้านค่ะ เนาะ อ่าตอนแรกอ่ะต้อมบ่ฮู้นะ บัดนี้หมอของสามีน่ะ ว่าให้สามีมาวัดที่บ้านว่าซั่นมาเบิ่งเด้อว่าบ้านกับไปหาหมอน่ะความดันมันแตกต่างกันบ่นะ บัดนี้เราผันบ่มีเครื่องวัดเราผันมาขอเครื่องวัดต่อมต่อมซื้อมาต่อมใส่เครื่องวัดบ่เป็น เรามาขอ กับเหมือนกับ อ่าจะจะว่าขอบคุณก็ได้นะเหมือนกับมาเตือนเฮานำเฮาก็เลยบ่บ่ได้วัดโดนเฮาก็ซื้อมาซื่อๆเนาะบ่ได้วัดเว้ย คิดว่าเจ้าของเป็นข้อปกติแต่ก่อนต้องเป็นความดันต่ำค่ะตอนเป็นเด็กน้อยความดันต่ำนิดๆนะคะเป็นความดันต่ำ เลือดจางนำสมัยเป็นเด็กน้อยนะนั่นแหละค่ะต้องก็ เอ้ยนึกจังไดหมอให้นึกจังไดนะเฮาอยากวัดนำอ่ะๆเธอเอาไปวัดเอาเครื่องฉันฉันซื้อมาฉันบ่ได้ใส่เธอเอาไปวัดเดี๋ยวเธอวัดเสร็จฉันไปวัดอ้าวเราบ่เป็นเราปกติเฮาขึ้นเลย มื้อนั้นวัดนะคะเกือบ โหสูงค่ะนะสูงเรียกว่าร้อย ร้อยแปดสิบอะนะโอ้ ตายนี่เป็นความดันเหรอตัวนี้ก็ ก็เลยวัดมาตลอดค่ะแล้วก็ตอนกลับเมืองไทยนี่ก็เป็นแล้วนะ อืมแต่ว่ายังบ่ได้ออกกำลังกายเป็นล่ำเป็นสันเพราะว่าเฮาไปเที่ยวเนาะ เฮาไปเที่ยวเฮาก็ได้แล่นมาจากกี่มื้อล่ะค่ะอาหารเฮาก็เริ่มควบคุมพวกเกลือพวกน้ำตาลพวกพวกเกลือพวกหยังสิแต่ว่าของหวานนี่ต้อมบ่ค่อยกินอยู่แล้วต้อมบ่ค่อยกินของหวานนะคะถึงจะไปร้านอาหารเนี่ยเขาจะมีอาหารเนาะอาหารก่อนออเดิร์ฟก่อนหยังของเขาเนี่ยอาหารหลักอาหารเสริมไอ้หยังของเขาเนี่ยเอาเอาไป แล้วก็กาแฟตบท้ายหยังของเขาต้อมบ่เคยเลยต้อมกินแค่อาหารจานหลักแล้วต้อมก็ จบไปเลยนะคะบางร้านอาหารเนี่ยบังคับนะ มีมีร้านอาหารบังคับถ้าถ้าบ่เฮ็ดตามเมนูของเขาก็คือบ่เอาออเดอร์บ่เอาของหวานจังซี่เขาบ่อยากรับนะเคยเจอมาแล้วนะต้อมก็จะหาร้านอาหารที่มันรับได้เอาได้เพราะว่า เฮาเป็นคนกินหน่อยค่ะกินมากินก่อนอาหารแล้วมากินอาหารหลักแล้วมากินอาหารหวานแล้วมากินโฟมาจังซี่ชีสอ่ะกินบ่ได้ เสียเงินถิ่มซื่อๆนะคะ เดี๋ยวนี้เรียกว่าไปร้านอาหารกันหน่อย แต่ก่อนไปไปแค่เอาบรรยากาศค่ะ อืมนั่นแหละ ต่อมก็เลยมาควบคุมอาหารนะ เดี๋ยวนี้ต่อมกินอีหยังได้สำบายสำบายค่ะธรรมดา แต่ว่าก็ บ่ให้มีเกลือมีหยังซื่อๆนะแล้วก็ เฮาก็ออกกำลังกายนะออกกำลังกายนะคะ นี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งก็ได้ที่ที่เฮ็ดให้เฮาแบบออกกำลังกายแบบเป็นกิจวัตรของเฮา เหมือนกับเป็นชีวิตของเฮาไปเลย เป็นรูทีนของเฮาไปเลยนะคะนะแล้วกับเรื่อง เรื่องที่ต่อมบ่มักไปหาหมอนำแล้วต่อมก็บ่ใช้ใส่ยานำมันก็เลยต้องเนี่ยมันก็เลยต้องหันกลับมาเบิ่งเจ้าของดูแลเจ้าของ นะ นั่นแหละพอต่อมเห็นลูกสาวใส่ยาจั่งซี้ต่อมก็บอกว่าคือบ่ให้ร่างกายเฮาต่อมเบิ่งรถผ่านไปผ่านมาคือบ่ให้ร่างกายเฮามันแบบ มันต่อสู้อะนะคะต่อมยังไม่ต่อมมีความเชื่อว่าร่างกายเฮาเนี่ยมันรักษาเจ้าของค่ะมันหูยิ่งกว่าเฮาอีกนะ ก็พยายามบอกลูกนะคะแต่ว่าเขาก็เป็นเด็กน้อยสมัยใหม่นะอีหยังก็ใส่ยาอีหยังก็ใส่ยา เปลี่ยนยาทุกปีเลย เอ๊ะต่อมเขาบ่บอกแต่ว่าต่อมหูนะคะเออลูกสาวต่อมนี่บ่ค่อยบอกนะเขาจะเว้ากับพ่อเขาเนาะเพราะว่าต่อมเนี่ยเว้าไทยปกๆล่ะค่ะต่อมนะต่อมบ่ได้สอนลูกนะคะ มีคนบอกต่อมคือกันคือบ่สอนจังซี้ต่อมบ่ได้สอนนะลูกต่อมเนี่ย คือ สอนก็ทะเลาะกันนะ กับต่อมนะพูดเว้าง่ายๆคือเราอยากเรียนเราเรียนเองแล้วก็ เรียนภาษาได้ดีอยู่ค่ะเรียนทั้งภาษาอังกฤษก็ดีนะคะอันดับ อันดับต้นๆอันดับต้นเหรอคะในในห้องนะภาษาอังกฤษเราแล้วก็ฝรั่งเศสแล้วก็เราเป็นคนฝรั่งเศสอยู่แล้วเนาะ ไทยเราก็ได้นะนิดหน่อยนะคะแต่ว่าบ่ได้ทั้งหมดแต่ว่าเราเว้าเข้าใจนะคะเว้าเข้าใจ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะคะ คือเมื่อใดเราอยากฝึกเนี่ยเราก็จะฝึกของเรานะเรามีแอป นะคะลูกสาวต่อมนะ เรามีแอปพลิเคชันนะที่จะเรียนภาษาน่ะบางมือเราก็เออแม่สอนหน่อย บางมือก็พอเขาจะสอนก็บ่อยากเรียนจังซี่ค่ะต่อมก็เลยปล่อยนะ ต่อมคิดว่าเออ ปล่อยนะคะก็แล้วแต่คนเนาะบางคนเขาบอกเออสอนลูกนะคะต่อมนี่ <laughs> บ่ได้สอนค่ะอยากเรียนอยากเรียนเรียนเองเลยเสียบอกลูกนะคะเพราะว่าสอนไปก็นะ อันนี้มาเว้าเรื่องยาให้ฟังเว้าว่า เว้าพื้นเรื่องลูกให้ฟังว่าการกินยาเนี่ยต่อมบ่ค่อยเห็นนำต่อมอยากให้มันแบบว่าให้ร่างกายเฮามันแบบ นะแต่ว่าเขาก็ใส่นะคะแต่ว่าลูกต่อมน่ะจะออกกำลังกายแบบนี้ก็บ่ได้ค่ะ ออกกำลังกายแบบนี้บ่ได้ต้องขึ้นไปออกบนภูเขาพุ่นบ่ง่ายบนภูเขาหมอบอก <laughs> ขึ้นได้เว้ยก็แปลกดีแต่ว่าหญ้าพวกนี้มันจะอยู่มันจะอยู่แถวนี้ค่ะอยู่บนน้ำอ่าน้ำไหลน้ำสวนเนี่ยนะคะ มันอยู่แล้วขึ้นหลายนะคะขึ้นหลายนำบางมือที่ว่ามีเกสรมันปลิวน่ะลูกแทบจะออกจากบ้านบ่ได้เลยต้อมน่ะบางเทื่อต้อมก็สงสารนะต้อมนี่เป็นเป็นภูมิแพ้แค่เรื่องอากาศนะคะเนี่ยนะคะก็จะเป็นตุ่มเป็นตุ่มอิหยังขึ้นจั่งซี้แต่ว่าส่วนมากพออากาศลงก็ปกติต้อมก็ปล่อยร่างกายเลยค่ะให้มันสู้ของมันเองเลยนะอ่ะมื้อนี้ก็เว้าเอ่อเว้าให้ฟังนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือต้อมมานั่งสมาธิต้อมก็มีความเชื่อว่าร่างกายเราสามารถรักษาเจ้าของนะคะแล้วก็เฮาก็ใส่จิตนำค่ะพยายามเนาะเอ่อบ่แม่นใส่คำว่าพยายามค่ะเฮาก็ฝึกนะคะฝึกสมาธิเอาง่ายหลายๆคนนะเขาก็ใส่เรื่องพวกนี้เหมือนกันนะถ้าใครถ้าใครแบบว่าสนใจเรื่องพวกนี้แล้วอ่านแล้วฟังเสียเมืองนอกอีหยังเขาก็เชื่อค่ะนะนะเมืองนอกนะคะเขาก็เชื่อเรื่องว่าเออจิตใจหรือว่าร่างกายเฮานี่มันสามารถที่จะรักษาเจ้าของได้นะนะคะเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยแหละนะเราต้องไปอ่านแล้วก็เชื่อเรื่องพวกนี้มาตลอดนะตลอดเลยแหละบอกง่ายๆนะคะเอาล่ะค่ะต้อมก็เอ่อเว้าแค่นี้แหละเพราะว่าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวนะคะเดี๋ยวต้องจะกลับบ้านไปเฮ็ดปอเปี๊ยะต้อมหลายใส่เลยนะคะมื้อนี้ต้อมถ้าต้อมเฮ็ดได้เนี่ยต้อมก็จะมันจะดีกับต้อมหลายๆเลยแหละว่ามือมืออื่นเนี่ยต้อมอาจจะวิ่งได้หลายกิโลกว่านี้เนาะใส่หลายกิโลนี่มันก็ต้องใส่เวลาค่ะเพราะฉะนั้นก็ถ้าต้อมใส่เวลาหน่อยหน่อยเสียต้อมก็มาเฮ็ดปอเปี๊ยะถ้าหมอกมื้อนี้ต้อมเฮ็ดปอเปี๊ยะเสร็จนะต้อมเฮ็ดปอเปี๊ยะเสร็จเนี่ยต้อมก็จะได้อีหยังล่ะเสร็จทั้งหมดเลยสามใส่ต้อมก็จะได้ออกกำลังกายหลายๆนะคะก็เป็นประโยชน์สำหรับต้อมเนาะมื้อนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะถ้าชอบนะคะก็ฝากติดตามเนี่ยนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ